จะเป็นอย่างไรเมื่อแก๊งโจรระห่ำที่บุกยึดโรงกษาปณ์สถานที่ผลิตเงินของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้หลังจากการรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวพร้อมกับจับตัวประกันเอาไว้มากมายตำรวจจะต้องหาทางหยุดปฏิบัติการการปล้นเงินอันแสนอุกอาจในครั้งนี้รวมถึงจับจอมบงการผู้ชักใยที่อยู่เบื้องหลังสวัสดีครับวันนี้ SLOTZEE จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Money Heist Korea Joint Economic Area ก่อนที่เราจะไปรับชมกันท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากที่มอสโกพ้นโทษมาจากคุกศาสตราจารย์ได้เข้าไปรับตัวเขาออกมาก่อนที่จะเชิญให้มอสโกร่วมงานกับเขาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตมอสโกจึงขอให้ศาสตราจารย์รับลูกชายของเขาเข้าร่วมทีมเพื่อทำภารกิจในครั้งนี้ด้วย ทางด้านของเดนเวอร์เขาถูกตามล่าจากนักพนันที่เสียเงินให้กับเขาก่อนที่เขาจะได้รับความช่วยเหลือจากพ่อทั้งสองได้หนีออกมาก่อนที่มอสโกจะขอให้ลูกชายกลับตัว ภาพตัดมาที่ตอนปัจจุบันแดนเวอร์ที่กำลังจะสังหารมีซอนเขาทำการลั่นไกปืนจำนวนสองนัดตัวประกันตอนนี้ได้แตกแยกกันผู้คนที่นั่นต่างโทษยองมินที่เป็นต้นเหตุให้มีซอนถูกฆ่า หลังจากนั้นเบอร์ลินได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่หลังจากที่เช็คว่าตอนนี้ตัวประกันตายแล้วเขาจึงสั่งให้เดนเวอร์ทำการจัดการเก็บกวาดศพซะ โตเกียวไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ที่เบอร์ลินล้ำเส้นมากเกินไปและฝ่าฝืนคำสั่งของศาสตราจารย์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการแตกแยกของคนในทีม ศาสตราจารย์ติดต่อกลับมาหาพวกเขาเขาบอกให้ลีโอเจาะข้อมูลเข้าไปดูนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เพื่อหาว่าข้อมูลที่พวกตำรวจได้นั้นมีอะไรบ้าง โตเกียวได้เดินทางเข้าไปในห้องลับสถานที่ที่เดนเวอร์คอยดูอยู่และที่นั่นพวกเขาก็ซ่อนตัวมีซอนเอาไว้ตอนนี้เธอยังไม่ตายเพราะว่าในตอนนั้นมีซอนบอกให้เดนเวอร์ยิงขาของเธอเพื่อที่เธอจะได้แกล้งตายตอนนี้โตเกียวเข้ามาปฐมพยาบาลให้กับเธอ และตอนนี้ก็มีแค่สองคนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ โตเกียวบอกว่าเธอจะพยายามหาทางช่วยก่อนที่ทั้งสองจะตกลงกันว่าพวกเขาจะหาทางปลดอำนาจของเบอร์ลินออกจากการเป็นคนสั่งการเรื่องนี้แต่ว่าจะต้องจัดการกับฮอนโลและเฮลซิงกิที่อยู่ฝั่งเดียวกับเบอร์ลินก่อน เดนเวอร์พยายามดูแลมีซอนทั้งอาหารและยาที่จะมารักษาตัวเธอ ทางด้านของเลขาพวกเขาเข้ามาเตือนยงมินว่านายอย่าคิดทำอะไรโง่ๆยงมินบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันพวกนั้นต่างหากที่ฆ่าเธอก่อนที่เลขาจะเข้ามาบอกว่านายมันก็แค่คนเห็นแก่ตัวยงมินจึงพยายามขอความช่วยเหลือผ่านกล้องวงจรปิดก่อนที่จะถูกซัดเข้าไปที่เบ้าหน้าหนึ่งหมัดหลังจากนั้นมอสโกจึงเข้ามาห้ามเอาไว้และขอให้ทุกคนร่วมมือกันในการทำงาน ตอนนี้ฝั่งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เหมือนจะแตกคอกัน มอสโกเข้ามาถามเบอร์ลินว่าตอนนี้ตัวประกันทำตัวแปลกๆ เขาจึงถามเบอร์ลินว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนที่ฉันไปขุดหลุม เบอร์ลินจึงให้มอสโกถามลูกชายดูสิ เดนเวอร์ก็บอกว่าไม่มีอะไร เขาพยายามเก็บความลับเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พ่อรู้ในสิ่งที่เขาทำ ระหว่างนั้นฮอนโลได้ตามโตเกียวไปในชั้นใต้ดิน เดนเวอร์จึงตามไปจัดการกับฮอนโล ทั้งสองได้ต่อสู้กัน โดยที่ไม่มีใครยอมใคร ทางด้านของเฮลซิงกิ เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากห้องเก็บเงิน เขาจึงเดินเข้าไปตรวจสอบดูก่อนที่จะพบว่าที่นั่นมีมีซอนอยู่ แต่ว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้โตเกียวได้จ่อปืนมาที่หัวของเขา ทางด้านของตำรวจ ตอนนี้พวกเขาได้ข้อมูลของสองคนร้าย นั่นก็คือเนโรบีกับลีโอ ทางด้านของลูกสาวของซอน เธอถูกพาตัวขึ้นรถไป ก่อนที่แม่ของเธอจะพยายามติดต่อหาซอน แต่ว่าจะโทรเท่าไหร่ก็โทรไม่ติด เธอจึงตัดสินใจโทรไปที่ร้านคาเฟ่ของศาสตราจารย์ ทางด้านของโตเกียวกับเดนเวอร์ เขาเข้ามาในห้องของเบอร์ลิน เพื่อถามว่านี่มันอะไร นายให้ฮอนโลตามฉันไปทำไม ก่อนที่เธอจะบอกให้ลีโอโทรหาศาสตราจารย์เพื่อจัดการกับเรื่องนี้ แต่ว่าในตอนนี้ศาสตราจารย์ได้ออกมาด้านนอก เขาขับรถมาที่ เจ อี เอ ก่อนที่เขาจะบุกเข้าไปในศูนย์เจรจา เขาพยายามเข้ามาบอกซอนว่า ตอนนี้แม่ของคุณโทรมาหาผม บอกว่าตอนนี้ลูกสาวคุณถูกพาตัวขึ้นรถไป เมื่อซอนได้ยินแบบนั้น เธอจึงติดต่อไปหาสามีเก่าของเธอ เพื่อบอกให้เขาส่งตัวลูกกลับบ้าน ในขณะเดียวกันเขากำลังจะพาลูกสาวไปกินข้าว แต่ว่าสิทธิ์ในการดูแลเด็กอยู่กับเธอ เท่ากับว่าพ่อของเด็กไม่มีสิทธิ์ได้พบลูกสาว เธอจึงบอกให้เขาพาลูกกลับบ้าน หลังจากนั้นศาสตราจารย์ได้เข้ามาขอโทษซอนที่ได้บุกเข้าไปในที่ทำงานของเธอ และซอนก็จำเป็นจะต้องตัดความสัมพันธ์ของพวกเขาให้จบเพียงเท่านี้ หลังจากที่ศาสตราจารย์บุกเข้าไปในศูนย์เจรจาของพวกตำรวจทำให้เขาได้เห็นข้อมูลทั้งหมดที่ตำรวจมี ทางด้านของทีมปล้น ตอนนี้พวกเขาตกลงกันว่าจะทำการโหวตว่าใครจะเป็นคนนำทีม และการกระทำในครั้งนี้เบอร์ลินก็ทำล้ำเส้นจนเกินไป ทางด้านของศาสตราจารย์เขาได้กลับมาที่ห้องและติดต่อกลับไปหาพวกเขา ศาสตราจารย์บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ทราบข้อมูลตัวจริงของเนโรบีกับลีโอแล้ว ทำให้พวกเขาทั้งสองเปลี่ยนใจหันมาเข้าข้างเบอร์ลิน ก่อนที่มอสโกจะเข้ามาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เบอร์ลินจึงบอกว่าตอนนี้พวกเขาฆ่าตัวประกันไปแล้วหนึ่งคน และมันก็เป็นฝีมือของเดนเวอร์ เมื่อมอสโกรู้ว่าลูกชายได้ทำการฆ่าคน ทำให้เขาโกรธลูกชายอย่างมากที่ทำเรื่องต่ำช้าแบบนี้ เดนเวอร์พยายามตามไปอธิบายแต่ก็ไม่เป็นผล ตอนนี้ทีมปล้นได้แตกคอกันเอง หลังจากนั้นมอสโกได้ทำการเปิดประตูของโรงกษาปณ์เพื่อที่จะออกไปมอบตัว ทีมทหารและเจ้าหน้าที่ได้เข้ามาตรึงกำลังเอาไว้ แดนเวอร์พยายามวิ่งเข้ามาห้ามพ่อของเขาเอาไว้ ก่อนที่จะอธิบายว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นยังไม่ตาย แต่เมื่อรู้ความจริงมันก็สายไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาถูกเล็งเป็นเป้านิ่ง ศาสตราจารย์จึงมอบหมายให้เบอร์ลินแก้ไขสถานการณ์นี้ พวกเขาจับตัวประกันมาใส่หน้ากาก ก่อนที่จะออกไปยืนล้อมสองพ่อลูกเอาไว้ ตอนนี้ทีมตำรวจไม่รู้ว่าใครเป็นโจรหรือเป็นตัวประกัน ทีมสไนเปอร์พร้อมที่จะได้รับคำสั่งยิง แต่ว่าในขณะนั้นยงมินคิดว่าจะทำการหนีออกไปจากที่นี่ เมื่อได้โอกาสเขาจึงขโมยปืนของพวกโจร และสั่งให้ทุกคนถอยไป ตอนนี้ทุกคนวางปืนลงตามคำสั่งของยงมิน และตำรวจก็เข้าใจว่ายงมินนั้นก็คือคนร้าย ก่อนที่ซอนจะสั่งให้ทำการยิงปลิดชีพคนร้าย และนั่นก็ทำให้ยงมินถูกยิงจนเสียชีวิต เรื่องราวในตอนที่สามก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ